โทน้องเฟิร์ส คู่นี้เหมือน energy เขารุนแรงอยู่แล้วครับตั้งแต่เริ่มแต่ไหนแต่ไรพี่โทก็เป็นคนที่แบบ คือพี่โทก่อนนะครับก็เป็นคนที่ ชิวๆอ่ะเรื่อยๆ happy ร่าเริงแล้วก็ energy ไม่ตกตลอดเวลาฮะก็เป็นคนที่ทำให้ผม ติดใจเพลงปี้จนปลด น้องเฟิร์สก็จะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ น้อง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 จะแบบ ไม่พูดไม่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 น่ารำคาญอ่ะน้องจะน่ารักแล้วน้องก็จะแบบ เอออะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนแบบพี่โทก็จะเป็นคนที่เข้าหาน้องน้องก็ตอบรับอะไรเงี้ยมันเป็นคู่ที่ลงตัวกันดีครับ
อ่าโอเคแล้วต้นอ่ะ
ก็รู้สึกว่าแรกๆเหมือนกับที่โทรุกับเฟิร์สอะยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะหมายถึงว่ายังดูไม่ค่อยสนิทกันตอนแบบเวิร์กช็อปแรกๆเนี่ย แต่สำหรับเราเห็นพี่โทรุอะก็เฮฮาอยู่แล้วแล้วก็ชอบการแสดงพี่เขาอะตอนเวิร์กช็อปก็คือเขาแบบ ดูแบบธรรมชาติตลกแล้วก็ entertain ดี เฟิร์สเฟิร์สก็พัฒนาขึ้นมามาก แต่แต่ตอนช่วงหลังเนี่ยเขาเพิ่งมาสนิทกันเพราะว่าเขาน่าจะเวิร์กช็อปกันหนักมากเพราะว่าด้วยบทอะไรอะ ต่างๆเขาก็เลยทำให้แบบเขามีความสนิทกันมากก็เลยแบบดูแบบ เหมือน
เธอ
นุ่งๆกันหน่อยอะไรเงี้ย
เชื่อไหมว่าเชื่อไหมว่าฉันมีคลิป โทรุเฟิร์สเวิร์กช็อป เอ็น ซี
จริงเหรอ
จริงแล้วหนักหน่วงกว่าในซี
เฮ้ย
ไม่แต่ผมผมก็เห็นแล้วผมผมกับจ๊าบก็เห็นแล้วเพราะตอนไปเวิร์กเวิร์กช็อปต่อ
รีส์หลายเท่า
ใช่ใช่
ไงไปนั่งดูกันอยู่
คือ แค่
ใช่
แค่เขาซ้อมเข้าซีนผมก็แบบ คือยังไม่ได้เริ่มซีน แค่แบบ sync กันอะเวลา sync มันก็จะมีวิธี sync ที่ครูกายอนชอนได้สอนไว้ใช่ไหมเราก็จะแบบมีจับมือบ้างกอดบ้างหรืออะไรแล้วแต่แต่คู่นั้นเนี่ยคือผมแบบ
อืม
ว้าว
ให้ให้ให้
ว้าวอ่ะ
<laughs> like
พี่ชีบอกว่าให้ให้ไปนั่งดูดีกว่าผมก็ไปนั่งดูกัน
wow amazing
อ่ะเราต้องปิดไมค์เพื่อต้อนรับพี
จริงไหมเนี่ย
โอเค
เปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi เหมือนเดิมแล้วเนี่ย รีวิวพี่โท เฟิร์สอะไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบเจอกันในซีนอะไรเงี้ย ก็พี่โทเนี่ยเอ่อครั้งแรกที่ได้เข้าซีนพี่โทคือคือตอนของพี่พี่กรณ์เป็นซีนรวมกันอะไรเงี้ยที่เป็นเพื่อนสามคนก็พี่โทเป็นคนที่ ปลุก energy ตั้งแต่เช้าด้วยด้วยการร้องเพลง คือแต่งหน้าไปอ่ะก็คือร้องเพลงละหนึ่งเพลง เปิดแล้วก็เปิดหูฟังแกหรือว่าเปิดเปิดอ่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยเปิดเพลงไว้แล้วก็ร้องเพลงเพื่อปลุก energy ตอนเช้าอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนของของแก่งเนี่ยเฟิร์สอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าซีนด้วยกันเลย ไม่มีซีนที่เจอเจอกันเลย ก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้จะรีวิวอะไรเกี่ยวกับตอนถ่ายทำหรือว่าตอนตอนถ่ายงานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะรีวิวก็คือน้องมันเป็นน้องมันเป็นเด็กแบบ น้องมันเป็นเด็กดีนะคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนเคย เคยได้คุยกับน้องนานๆที่สุดละก็คือตอนที่กลับกลับบ้านกันอะไรเงี้ยเหมือนว่าน้องน้องกับอู๋ก็ติดรถผมไปไปลงที่ บี ที เอส อะไรสักอันนี่แหละจำไม่ได้ละแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็ถ่ายซีนอ่า location สุสานนะครับ อ่ะนั่นแหละแล้วเหมือนเราก็เออเราก็ sharing กันว่าแบบว่าเออมองภาพออกมาจะเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเฟิร์สเป็นคนแบบตั้งใจมากแล้วมันเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรมันทำเต็มที่สุดอยู่แล้ว เท่าที่มันจะแบบทำได้อะไรเงี้ยอ่ะหมด
โอเค ส่วนฉันรีวิว
ใช่จริง
ฉันรีวิว เอ่อโทรุเฟิร์สฉันคิดได้คำเดียวคือ ภาษาเหนือ
ใช่
ๆเดาใช่ใช่ใช่
ก็คือนางนางจะเหนือกันสองคน เราจะกลายเป็นคนนอก แล้วมันก็น่ารักมากๆ ก็จะเป็นแบบตอนนั้นคืออะไรนะ ตอนแรกที่ลองคือต้นจ๊าบให้ลองพูดเฮ้ยไม่ได้พูดไม่ได้
ค่อยค่อยเมาส์ค่อยเมาส์ค่อยเมาส์ดีกว่าค่อยเมาส์
กล้า
ข้าม ข้ามข้ามไม่ทันละไม่ทันได้ทันอยู่ ฉันไม่ได้พูดอะไรอ่ะมีคนนี้บอกว่า
ทันอยู่
งงแล้วนะตอนนี้
คนนี้บอกว่าอย่างนี้อ่ะดูคำถามข้างล่างค่ะ